โอ้ยแต่ละคนมีแต่คนแย่งกันเป็นสะใภ้ไทยกันใหญ่เลยนะคะ คอนเสิร์ตในบ้านเกิดของน้องลิซ่าทั้งทีนะ สมาชิกในวงค่ะ พูดภาษาไทยกันเยอะมากๆ ชอบตอนที่บอกว่าถึงร้อนก็ไม่เป็นไรนะคะ
ถึงจะร้อน ถึงจะร้อน ก็ไม่เป็นไรค่ะ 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 ก็ไม่เป็นไรค่ะ
แหมดูสิคะเตาลิท่าทางจะเทรนมาดีค่ะ โรเซ่เนี่ยพูดชัดขึ้นทุกปีนะคะ ส่วนพี่จีซูค่ะก็ไม่ยอมแพ้ พยายามพูดภาษาไทยให้ได้ยินอยู่ตลอดเวลา เช่นอันนี้ค่ะ โรเซ่บอกว่าทุกคนพร้อมนะคะ แล้วดูพี่ซูสิคะ ตะโกนบอกว่าขอเสียงหน่อยค่ะ จังหวะได้มากๆเลยนะคะ เข้ากันพอดิบพอดีเลยค่ะ แสดงว่าเธอนั้นเข้าใจความหมายของมันจริงๆ ดูความแย่งกันเป็นสะใภ้ไทยดีกว่า บลิงค่ะได้ยินนะ ก็คือกรี๊ดกันลั่นฮอกันเลยทีเดียว ส่วนยายเกี้ยวค่ะก็น่ารัก มีการมาฟ้องน้องลิซ่าด้วยนะคะ ว่าสั่งต้มยำกุ้งไปเนี่ย แล้วก็บอกย้ำไปนะถึง2ครั้งค่ะ บอกว่าไม่เอาผักชี แต่ว่าสุดท้ายค่ะก็ได้ผักชีมาด้วยนะคะ ทำให้เธอนั้นเสียใจค่ะ แต่ที่ฮามากๆก็คือตอนท้ายค่ะ โรเซ่บอกว่าฉันชอบอาหารไทยนะคะ
And I asked them for no ผักชี
But they still put the ผักชี inside.
But they still put for me. I was very upset.
Oh no, don't make Jennie upset นะ
Very sad. Yeah. No sad นะ I love Thai food นะ
โอ๊ยอย่างฮาค่ะ ความอยากจะโปรโมทบวกความชอบส่วนตัวเนาะ เธอชอบอาหารไทยนะคะ ส่งผลให้เธอค่ะทำคะแนนอีกแล้วในรอบนี้ คือมีโมเมนต์ดีๆ น่ารักนะ เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อยู่เมืองไทยค่ะ สาวๆ ดูมี energy นะ แล้วก็พอกลับไปถึงที่พักใช่ไหม โรเซ่ค่ะ ยังมีการกินมะม่วงนะคะ จิ้มพริกเกลือค่ะ มะม่วงเนี่ยคือของโปรดของเธอเลยนะ แต่ดูจากพริกที่ใส่มาต้องบอกว่ามันหายากมากจริงๆค่ะ แล้วก็เจ้าแฉ่งเนี่ยคือรักมะม่วงมากๆนะ เห็นมาทุกรอบค่ะ ก็สั่งแล้วก็หามาทานทุกรอบเลยค่ะ แอดก็เอาเก็บตกโมเมนต์นะคะ ของสะใภ้ไทยทั้ง3คนมาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า